ครับตอนนี้ผมก็ถึงดอยช้างแล้วครับ นี่ดูมุมนี้เห็นไหมครับ โอ้โห
มีที่ชาร์จรถไหมนะครับ เขาก็อนุญาตให้เราชาร์จใช้ไอ้ emergency charge นะ
สนับสนุนโดย Royal Goodwill Resort and Farm อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า แปด หก คิดถึงที่พัก คิดถึง Royal Goodwill Resort
ครับก็สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็จะเป็นเช้าวันที่สองนะครับที่เราอยู่ที่เอ่อตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ หลังจากที่เราทานอาหารเช้าเสร็จนะครับ เราก็มาเที่ยววัดแรกกันเลยครับ ครับวันนี้ก็จะเป็นวัดศรีสุพรรณนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเอ่ออายุมากกว่า ห้าร้อย ปีนะครับ แล้วก็เป็นวัดที่เป็นเอ่อโบสถ์เงินหลังแรกของโลกนะครับ แล้วก็นอกจากโบสถ์เงินแล้วนะครับ ก็ยังมีท้าวเวสสุวรรณคู่ตั้งอยู่ข้างหน้าก็จะเป็นเงินด้วยเหมือนกันนะครับ พาเข้าไปชมบรรยากาศภายในกันครับ ครับก็ดูสวยงามนะครับ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ ใครมาก็แนะนำมากราบไหว้บูชานะครับ หลังจากนั้นเราก็มากันอีกวัดหนึ่งแล้วครับ
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อ
ได้ตั้งแต่วันที่
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ วัด
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
หลวงพ่อพระธาตุทันใจนะครับ
หลังจากนั้น
หลังจากที่เราเที่ยว เชียงใหม่กันมาสองวันแล้วนะครับ วันนี้เราก็มากราบไหว้ขอพรนะครับ
ก็ขอเชิญสั่งจอง
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อ เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการ
หลังจากไหว้พระลงมาเสร็จนะครับ ก็มาเจอร้านอาหารเนี่ยนะครับ อยู่ตรงทางลงมาพอดีนะครับเออร้านหอมดอกกาแฟนะครับ ก็จะเป็นร้านกาแฟร้านอาหารด้วยนะครับ ก็พาให้ดูบรรยากาศกันนะครับ นี่ลูกค้านั่งเต็มเลยนะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ ก็คนน้อยหน่อย ส่วนอาหารที่นี่แนะนำก็จะเป็นอาหารเอ่อ ท้องถิ่นนะครับ ก็ อร่อยมากนะครับ ใครมาก็แนะนำเลยนะครับ ถือว่าเป็นร้านขวัญใจผมอีกร้านหนึ่งนะครับ ครับก็เที่ยวกันทั้งวันนะครับ ตอนเย็นเราก็เอารถแวะมาชาร์จที่ วันนิมมานนะครับ ครับก็เช้าอีกวันนะครับ เช้านี้เราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาทานติ่มซำกันบ้างนะครับ ก็ดูนะครับ โอ้โห หลากหลายมากเลยนะครับ ดูน่าทานไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็หิวด้วยนะครับ ตาลายแล้วครับ ดูจากเมนูเป็นไงครับ โอ้โห นี่พอเราเปิดตู้มานะครับ หยิบมาเต็มถาด แต่ว่าแต่ละเมนูก็อร่อยนะครับ แต่ว่าหยิบมาปุ๊บแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เขาไปนึ่งให้เรานะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาเสิร์ฟให้เราที่โต๊ะนะครับ
ครับตอนนี้ผมก็อยู่เชียงใหม่เป็นคืนที่สามนะครับ ก็ เราก็ เที่ยวกันมาทั้งวันเลยครับ ไปวัดบ้างไปคาเฟ่บ้างนะครับ ก็เราตอนนี้เราชาร์จแบตไปประมาณ ห้ารอบนะครับค่าใช้จ่ายในการชาร์จแบตก็ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า บาทแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เมื่อวานเราชาร์จรอบสุดท้ายที่วันนิมมานก็แบตแบตเตอรี่ตอนนี้เหลือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเช้านี้เราก็จะไปที่เชียงรายกันต่อนะครับ สำหรับ พี พี ที่เรามาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยนะครับ เราก็วิ่งไปแล้วเอ่อเก้าร้อยสามกิโลนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะไปที่เชียงรายกันต่อนะครับงั้นสำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันที่เชียงรายอีกทีนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ถึงดอยช้างแล้วครับ นี่ข้างหลังผมเป็นจุดชมวิวดอยช้างนะครับ จริงๆแล้วบรรยากาศสวยงามมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เกือบเกือบเที่ยงเนาะมันก็เลยเอ่อร้อนไปนิดนึง ถ้าเช้าๆหรือว่าเย็นๆคงจะอากาศดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ดอยช้างกันนะครับ ก็ขึ้นมาถึงได้สักพักหนึ่งเราก็ไปเดินที่ร้านกาแฟร้านแรกเลยนะครับ ก็นี่ครับบรรยากาศดีมากครับ ดอยช้างตอนนี้ก็ฝนลงเม็ดนิดนึงนะครับ แต่ว่าอากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นมากเลยครับ ก็อากาศค่อนข้างจะดีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปร้านกาแฟข้างในกันนะครับ แต่ว่าดีนิดนึงก็คือไม่มีแดดนะครับ มาถึงก็ประเดิมกันเลยร้านแรก โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูร้านกันครับ
ครับตอนแรกก็คิดว่าจะทานเฉพาะกาแฟนะครับทำไปทำมาก็จัดมื้อเที่ยงไปเลยครับโอ้โหอร่อยมากครับร้านนี้ครับครับตอนนี้อยู่บนดอยช้างนะครับก็ขึ้นมาได้สักพักหนึ่งทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็ จากเชียงใหม่แบตเอ่อ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มาถึงนี่เหลือแบต ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเคไปเที่ยวกันต่อครับ ครับตอนนี้ก็มาอยู่หน้าฟาร์มแกะอาคาฟาร์มวิลเลจแล้วนะครับ ก็บรรยากาศดีแต่ว่าฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับ ไปเข้าไปดูข้างในกันครับ นี่ครับหลังจากที่ฝนตกไปเมื่อสักครู่นิดนึงนะครับตอนนี้ทางฟาร์มก็ปล่อยแกะออกมาแล้ว นี่ครับแกะที่นี่ตัวใหญ่มากนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะนะครับขนาดวันนี้วันธรรมดาเนาะโอ้โหอากาศดีมาก ดอยช้างเราไม่เคยมาเนาะมันก็ตื่นตาตื่นใจดีนะครับ แต่ว่าวิวสวยจริงแล้วก็ ที่พักก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็แนะนำนะครับที่ใครที่จะมาพักผ่อน วันหยุดวันว่างๆนะครับพาบุตรหลานมาเที่ยวที่นี่ได้นะครับ มีบ้านพักเก๋ๆมีฟาร์มแกะสวยๆแบบนี้นะครับใครเบื่อที่จะเที่ยวสวนผึ้งอยากมาเที่ยวไกลๆอากาศดีๆวิวสวยก็เชิญได้ที่อาคาฟาร์มวิลเลจนะครับ นี่ดูมุมนี้เห็นไหมครับโอ้โห นี่ทั้งแกะทั้งคนเยอะไปหมดเลย ครับตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะครับ เราพักกันที่ยูสกายนะครับ ดอยช้างครับ บรรยากาศสวยงามเลยครับ ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะครับ เป็นไงครับ โอ้โห สวยงามมาก ข้างในก็สวยแล้วนะครับ ดูข้างนอกบรรยากาศนี่ โอ้โห วันนี้ฟินจริงๆเลย นี่ครับ สวยจริงๆครับ โอเค ก็ขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะครับ
ครับก็สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็เช้านี้อยู่ที่ดอยช้างนะครับเมื่อคืนแล้วก็นอนที่นี่นั่งกินหมูกระทะอยู่ตรงนี้เลยครับบรรยากาศแบบนี้เลย อากาศเย็นๆนะครับ เช้านี้ก็อุณหภูมิประมาณ สิบเก้า องศานะครับ ที่นี่ก็ เราเอารถไฟฟ้ามาเนาะแล้วก็ได้ถามกับทางรีสอร์ทเขาว่า มีที่ชาร์จรถไหมนะครับเขาก็อนุญาตให้เราชาร์จใช้ไอ้ emergency ตอนนี้ก็ได้แบตมา สามสิบเก้า กิโลวัตต์อาวนะครับเขาคิดคืนละนะครับ คืนละ สามร้อย บาทนะครับ จะชาร์จเท่าไหร่ก็ไม่รู้ละแล้วว่าคืนละ สามร้อย บาท จริงๆมันก็มันก็ชาร์จได้เกือบร้อยแล้วแต่ว่าที่มันลงเขาบ้างอะไรก็ให้มัน regen ของมันไปบ้างนะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งเบรกให้เบรกมันร้อนไม่ ไม่ต้องมาเปลืองเพราะเบรกด้วยนะครับ เราเลยเก็บไว้ประมาณสัก กักไว้ประมาณสัก ห้า กิโลวัตต์ ตอนนี้ถ้าแบตจริงๆก็จะประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้มัน regen ด้วยนะครับ เช้านี้ก็นี่ครับบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ ก็อากาศเย็นๆนะครับ แต่ก็ สิบเก้า องศาก็ไม่ถึงกับ กับหนาวมาก แต่ก็อากาศก็กำลังดีนะครับ นี่ เช้านี้อากาศดีเลย โอเค วันนี้เราก็จะไล่เที่ยวบน ดอยช้างสักสองสามที่ แล้วก็อาจจะกลับกรุงเทพอาจจะกลับสวนผึ้งเลยนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับ
ครับก็ได้เวลาเดินทางกลับกันนะครับ เราก็ยังแวะที่ลำปางต่อนะครับ วัดพระธาตุลำปางหลวงครับ
ถวายวัดพระธาตุลำปางหลวงครั้งนี้นะครับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ
ครับตอนนี้ก็จากแบต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นมา เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เราอยู่ที่เอ่อ พี ที ที่ ตากนะครับ จังหวัดตาก ครับตอนนี้เราก็ ชาร์จมา สามสิบห้า นาทีนะครับ ก็ได้แบตเพิ่มมา สามสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาวนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ เพราะว่ามีรถชาร์จอยู่สองคันนะครับ มันก็เลยทำให้ช้านิดนึง ครับตอนนี้ก็อยู่ที่เอ่อ อีเล็กที่ พี ที นครสวรรค์แล้วนะครับ ก็นี่ก็ประมาณหกโมงสิบ เราก็แวะชาร์จชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้รีบอะไร แวะเข้าห้องน้ำเราก็เลยเสียบชาร์จด้วยนะครับ ก็มันคันเดียวฮะ ไฟมันก็เข้าดีมากเลย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เดี๋ยวเราจะไปใช้อีกทีแถวๆน่าจะแถวๆเกือบเกือบเมืองกาญแล้วครับ เดี๋ยวจะอัดอันนี้ไปเยอะหน่อย เพราะว่ามีรถคันเดียวก็จะไฟก็จะเข้าดีเนาะ ครับออกมาแล้วนะครับ ก็ลืมถ่ายนะครับ ตอนนี้แบตอยู่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็ เอ่อ หกโมงห้าสิบสี่นาทีนะครับ เราจะถึงที่ ที่สวนผึ้งนะครับ จะเหลือแบตอีกห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะทาง สามร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลนะครับ จะถึงประมาณสัก เที่ยงคืนสี่สิบ แต่ว่าเรายังไม่ได้ทานข้าวครับ ต้องแวะทานข้าวก่อน โอเค นี่ครับ ครับ ตอนนี้ก็ถึงที่รีสอร์ทแล้วนะครับ ถึงที่สวนผึ้งแล้วนะครับ ก็แบตเตอรี่เหลืออีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนกับอีก สามสิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทริปกันนะครับ ทริป A นะครับ เราวิ่งไปกลับทั้งหมดนะครับ
พันเก้าร้อย พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามกิโลนะครับ ก็วันนี้ก็กว่าจะถึงก็ดึกเลย งั้นเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เรามาสรุปให้ฟังอีกทีนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาต ลาไปพักผ่อนก่อนนะครับ
ครับสำหรับทริปสวนผึ้งแล้วก็เชียงใหม่ดอยช้างนะครับ สี่คืน หกวันนะครับ เราก็วิ่งไปทั้งหมดระยะทางก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลนะครับ ชาร์จไฟไปทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ตกกิโลละ หนึ่งบาทสิบ สตางค์นะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ